สวัสดีมีสุขทุกแหล่งหล้า ขอเทพไทยเทวา ฟ้าสถาน โปรดปกปักรักษาท่านทั้งวงวาน ให้พบผ่านแต่สิ่งดีมีมงคล ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนไกลหรือใกล้ ขอให้ได้มีสุขทุกแห่งหน ปราศจากโพยภัยไร้กังวล ประสบผลสำเร็จได้ในทุกทาง Hi anybody สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่าน ขอให้ทุกท่านมีสุขทั้งกายและใจนะคะ มีแต่สิ่งมิ่งมงคลผ่านเข้ามาในชีวิตในทุกๆวันและก็ตลอดไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe และก็กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเกกะนิวส์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆค่ะ คือใจ อี พี ที่ เก้าสิบ เงินใครบ้างไม่อยากได้ จุดกำเนิดและจุดจบแห่งความโลภและไม่รู้จักคำว่าพอ เมื่อมีเงินมีทองกองล้นฟ้า แม้แต่หมายังไม่กล้าจะเห่าหอน ต้องเกรงอกเกรงใจเขาเฝ้างองอน มือไม้อ่อนช้อนพนม ก้มหมอบคลาน เงินเงินเงินงออันเงินนี่แหละปัญหาทุกอย่าง เรื่องร้ายๆเหตุการณ์ร้ายๆ ความเสียหาย ความอันตรายต่างๆนานาที่เป็นข่าวหลักอยู่ในในจอทีวี หรือทุกๆจอทุกๆมอนิเตอร์ในโลกโซเชียลทุกวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นคดีฉ้อโกง ทั้งทางแพ่งและทางอาญา หรือคดีฆาตกรรมไหนๆ สุดท้ายแล้วก็คือมีเงินเป็นเหตุร่วมด้วยช่วยกันก่อเหตุ ไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อม สาเหตุหลักก็มักจะมาจากเงินทั้งนั้น แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็ว่าได้ หนี ไม่พ้นงออันเงินที่ดลใจให้ใครต่อใครหลายๆคนตัดสินใจกระทำในสิ่งที่ผิดทั้งกฎหมายและศีลธรรมอันดีงามซึ่งอาจจะมีปัญหาพื้นฐานทั่วไปคือความยากจนขาดสภาพคล่องทางด้านการเงินแก้ไขปัญหาหาทางออกไม่ได้จนก่อเกิดกลายเป็นความเครียดและนำพาไปสู่การตัดสินใจทั้งชั่ววูบและเกิดจากการวางแผนเพื่อก่อเหตุร้ายต่างๆนานาอย่างเช่นว่า หาทางออกไม่ได้หาทางไปไม่มีหาทางหนีไม่พ้นตกอยู่ในวังวนแห่งทุกข์ความสุขไม่เคยเห็นความลำเค็ญเต็มหัวใจความห่วงใยไม่เคยมีความสามัคคีไม่เคยเจอความฟุ้งเฟ้อเอ่อล้นใจความวุ่นวายก็ถามหาความเมตตาไม่เคยมีความหวังดีไม่มีให้ความจริงใจไม่เคยพบความประจบมากมายมีความปนปี้ก็บังเกิดความประเสริฐอย่าถามหาความศรัทธาไม่หลงเหลือความจุนเจือไม่เผื่อใครแล้งน้ำใจให้แห้งเหือดรอถูกเชือดจากมิจฉารอเวลาจะถูกเผาเหลือเพียงเถ้ากระดูกไว้เหลืออะไรเอาไว้บ้างทุกสิ่งอย่างต่างมอดไหม้เหลือเอาไว้เพียงชั่วดีให้โลกนี้ได้จดจำ <laughs> ยังบ่ครบเด้อจ้ายังมีอีกหลายอย่างแต่หาทางสัมผัสยังบ่ทันได้ติดหนี้ไว้ก่อนเด้อจ้าหรือว่าผู้ใดคิดออกก็ซอยบอกน้องเล็กแค่นิ้วนี่เด้อจ้าเว้าต่อไปได้เลย กะ <laughs> เนาะ เว้าดีบ่ดีนี่ ก็ เกะกะนิวเนาะแล้วก็ทุกๆคนประชาชนทั่วไปติดตามข่าวหลายกระดอช่วงนี้จนมึนตึบมึนงงวิน วินหัวปวดหัวหลายจนไมเกรนขึ้นเมิดจนอ้วกแตกอ้วกแตนติดต่อกันหลายมื้อละเนาะก็ย้อนเรื่องพวกนี้แหละ ถึงสิอ้วกถึงสิปวดหัววินหัวซำใดแต่ก็ขอบอกว่าบ่ยอมแพ้สู้ตายจ้า บ่สู้ก็แค่เรื่องติดตามอ่าผู้ติดตามกับยอดวิวนี่ล่ะขอยอมแพ้อีหลีจ้าบ่ว่าจะเฮ็ดจังใดจะทำจังใดก็บ่มียอดวิวบ่มียอดผู้ติดตามคือคนอื่นเขาบ่ว่าสิเฮ็ดแบบใดยอดวิวมันก็บ่ขึ้นมีแต่ลดลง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 จนนางเล็กรู้สึกต่อแต่หมดละจ้า <laughs> มามามากลับมากลับมาเข้าเรื่องเงาะอันเงินกันต่อนะคะ เงินเงินทองทองคือปัญหาใหญ่ที่ก่อให้เกิดคดีความทั้งคดีอาญาและคดีแพ่งจะสลัดอย่างไรก็ไม่หลุดเพราะทุกจุดของชีวิตทั้งรอบหัวรอบหางรอบทิศรอบทางรอบกลางตลอดตัวนั้นมันก็จะติดอยู่ในวังวนของงออันเงินและก็เงินเงินเงิน คงไม่มีใครที่ไม่ต้องการเงิน พอได้ยินคำว่าเงินเงินทองทอง ตา ต่างก็คนหัวลุกสู้ หูผึ่ง ตาโต ยังกะไข่ห่าน เหมือนขนมหวานหรืออาหารจานเด็ด ที่ใครๆก็อยากจะได้อยากจะมีอยากจะกิน น้ำลายหยดติ๋งๆ เหมือนโดนสะกดจิตให้ชีวิตมีแต่ความหิวโหย ก่อให้เกิดความโลภ ละโมบ อยากจะได้มาเป็นของตน อยากจะขนทุกอย่างมาวางไว้ตรงหน้า อยากนักอยากหนา อยากจะครอบครอง อยากจะเป็นเจ้าของ เมื่อไม่ได้มาด้วยวิธีที่สุจริต ก็ต้องได้มาด้วยวิธีที่ไม่สุจริต อาศัยความร้อยเล่ห์เพทุบาย สร้างกลลวงให้ใครๆนั้นตกลงบ่วง ห้วงเหวเปลวเพลิง กลายเป็นเหยื่อ ทั้งที่รู้ตัวและไม่รู้ตัว ก่อให้เกิดเป็นปัญหาใหญ่ในสังคม โดยเฉพาะเกิดขึ้นกับคนที่มีฐานะปานกลางและยากจน ที่มีปัญหาขาดแคลนเงินทอง ที่จำเป็นต้องใช้ในการดำรงชีวิตในแต่ละวัน แต่ปัญหาต่างๆเหล่านี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะกับคนยากคนจนหรอกนะคะ แต่ไอ้พวกคนรวย คนมีเงิน คนที่มีเงินเหลือกินเหลือใช้นี่แหละตัวดีนัก ไม่รู้จักคำว่าพอ ยิ่งมีมาก ยิ่งอยากได้มากยิ่งขึ้น เกิน limit หรือ infinity ในหัวใจ ยิ่งรวยก็ยิ่งงก ยิ่งเห็นแก่ตัว เห็นแก่ได้ ไม่รู้จะคำว่าพอ ไม่รู้จะคำว่าแบ่งปัน หาทางกอบโกยโหยหิวเงินอย่างหนัก การได้มาซึ่งเงินนั้นก็มีทั้งได้มาจากการสืบสันดานของครอบครัว เกิดมาในครอบครัวที่รวยอยู่แล้ว เหลือกินเหลือใช้ แต่ยังอยากได้อีกไปเรื่อยๆ สิอยากได้อีหยังหลายกระเดียกระดอป่านนั้น สิเอาไปเก็บไว้หม่องใด มีแต่เข้าบ่มีออก ระวังสิเป็นคือเฒ่าชูโชคเพิ่นเด้อจ้า ไม่รู้จักความพอดี แต่ความรวย มันก็มีทั้งเกิดจากผลตอบแทนในทางธุรกิจ ก็มีทั้งโดยสุจริตและทุจริต เมื่อฉ้อโกงใครเขามาได้ง่ายๆ ก็ยิ่งได้ใจกระทำมากยิ่งขึ้น บางคน ก็ธุรกิจขาดทุน เสียหายล้มละลาย ก็หาทางจะได้กลับคืนมา จะด้วยวิธีไหนก็ตาม ผิดถูกไม่สนขอให้ตนมีก็พอ บางคนก็เป็นลูกคุณหนู แต่ติดการพนันขันต่อ เล่นจนหมดเนื้อหมดตัวกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อต่อยอดการพนัน ยิ่งเพิ่มความชิบหายวายวอดกันไปใหญ่ บางคนก็ค้ายา เสพยาเสียอนาคต หมดที่พึ่งก็หันมาก่ออาชญากรรม สารพัดรูปแบบ เสียเลือดเสียเนื้อ เสียชีวิต สร้างความเดือดร้อนให้กับสังคม ทำตัวเหมือนกับขยะสังคมที่น่ารังเกียจ และที่กำลังเป็นข่าวต่อเนื่อง ขยายวงกว้างไปเรื่อยๆเรื้อรัง โยงไปโยงกันมาแบบลูกโซ่ เดี๋ยวคนนั้นโผล่ เดี๋ยวคนนี้โผล่ เชื่อมโยงขยายวงกว้างไปเรื่อยๆแบบ infinity และไม่มีทีท่าว่าจะหยุดลงนั้น อาจจะหยุดลงที่ตรงไหน ใครจะเป็นพวกมิจฉาคนสุดท้าย ก็ไอ้พวกคนรวยคนดัง เป็นดาราดาราเป็นคนที่มีชื่อเสียงนี่แหละตัวดีนักที่สร้างความเสียหายและวุ่นวายให้กับสังคมสมัยนี้เขาไม่พูดเรื่องเงินร้อยเงินพันเงินหมื่นเงินแสนกันแล้วจ้าเพราะมันจิ๊บจิ๊บจะหยิบจะจับทีก็ต้องโน่นเลยหลายสิบหลายร้อยหลายพันกิโลนู่น ช่อโกงจะเป็นกิจ อ่ะช่อโกงจะเป็นปกติธุระ หรือช่อโกงโดยสันดานนี่แหละไม่ต้องใช้คำพูดสวยหรูดอกมันไม่มีค่าพอกับคำพูดเพราะๆพวกนั้นดอกเพราะมันไม่เคยรู้สึกสำนึกผิดชอบชั่วดีไม่มีสนถูกผิดขอให้ตนได้ก็พอ ในสมัยก่อนถ้าเอ่ยคำว่าหาเช้ากินค่ำความหมายก็คือคนจนๆที่มีเงินน้อยต้องทำงานหนักหนาสาหัสเอาแรงกายเข้าแลกเพื่อให้ได้สิ่งที่เรียกว่าเงินมาใช้จ่ายในครอบครัวรายได้นิดเดียวแต่หวาดเสียวในรายจ่ายรายได้ไม่พอใช้รายจ่ายก็มากมีหาทั้งชาติทั้งปีก็ไม่มีเหลือเก็บ สมัยนี้ต้องใช้คำว่าหามาทั้งปีแต่กลับไม่มีจะกินเพราะรายได้น้อยไม่สมดุลกับรายจ่ายที่สูงลิบลิ่วจิปาถะมากมายก่ายกอง เมื่อไม่มีจ่ายก็ถูกตัดน้ำตัดไฟแสงสว่างก็ดับมอดไปยามค่ำคืนต้องใช้ชีวิตอยู่ในท่ามกลางความมืดมิดหมดสิทธิ์จะได้มองเห็นอีกทั้งลูกเด็กเล็กแดงโดยเฉพาะลูกสาวสมาชิกในครอบครัวก็เสี่ยงอันตรายไม่รู้ว่าภัยร้ายจะจะย่ำกลายเข้ามาตอนไหนก็คงมีชีวิตแบบหลับๆตื่นๆก็ต้องฝืนทนจะทำเยี่ยงใดได้เมื่อเกิดมามีชีวิตเยี่ยงนี้ได้มีโอกาสได้เลือกหาสิ่งดีๆให้กับตนเองและครอบครัวกินไม่อิ่มนอนไม่หลับเสมือนกับว่าเป็นยามแม้แต่แสงริบหรี่ก็ไม่มีให้เห็นมีเพียงแสงแห่งเดือนดาวที่อาจจะทำให้พอมองเห็นอะไรได้ลางๆบ้าง ต้องใช้ชีวิตแบบอดบ้างอิ่มบ้างตามแต่โชคชะตาและยถากรรมจะนำพาไป ถึงแม้ดวงตาจะมองไม่เห็นแสงแห่งดวงไฟแต่แสงแห่งดวงใจสว่างไสวไม่เคยลางเลือน แม้ดวงตามืดมิดแสงแห่งแรงไฟแต่ดวงใจสว่างไสวในแรงบุญ เมื่อมีเงินมีทองกองล้นฟ้า แม้แต่หมายังไม่กล้าจะเห่าหอน ต้องเกรงอกเกรงใจเขา เฝ้างองอน มือไม้อ่อน ช้อนพนม ก้มหมอบคลาน เงินนี้ช่างมีพลังคลังอำนาจ ถึงขนาดญาติมิตรคิดเปลี่ยนผัน เคยช่วยเหลือเอื้อเฟื้อจุนเจือกัน มาสะบั้นรักจบจากเพราะอยากเงิน กลิ่นมันหอมยั่วยวนชวนใฝ่ฝัน สีของมันสวยบาดตา พาใจเหิน ยกย่องเป็นเช่นผู้นำ การดำเนินไม่เคอะเขิน เดินหน่วยนาฏเป็นทาสมัน ถูกหรือผิดไม่คิดสน ขอตนได้ ครอบครองไว้ในมือยึดถือมั่น ญาติสนิทมิตรสหายยอมขายกัน เพื่อแลกกับเงินนั้นผันแปรไป เคยรักมั่นพันผูกปลูกสมัคร ก็กล้าผลักจากกันยันหัวหาย ถีบหัวส่งหลงระแวง แทงกันตาย ฆ่ากันง่าย กระหายเงิน เกินเยียวยา แฉกันทั่วไม่กลัวเกรง เร่งสปีด ใครอัดฉีดเงินให้ กลายเป็นบ้า ขายทั้งพี่ทั้งน้อง ร่วมท้องมา อนิจจา ฤทธิ์มันช่างร้ายแรง แฉสนั่นไม่หวั่นไหว ไม่อายฟ้า ยามก้มหน้าไม่อายดินหมิ่นกำแหง แพ้ฤทธิ์ของอำนาจในใบเถาแดง ตายเพราะแก่งแย่งกันสนั่นเมือง ไม่มีดีปะปนระคนทั่ว อยากจะเป็นเช่นเจ้าสัวจนตัวเหลือง ยอมเป็นทาสรับใช้หมายรุ่งเรือง ควายตัวเคือง เชื่องเสื่องซึม หลงลืมตัว ถูกเขาดึงถึงจมูกอยู่ทุกเมื่อ ไม่หลงเหลือคุณค่าใดอยู่ในหัว เสื่อมศักดิ์ศรีเหมือนผีบ้า ตามืดมัว ยอมทำชั่วแลกเงิน เดินผิดทาง ไม่เคยมีความรู้สึกสำนึกได้ ลื่นถลายไปตามเบี้ยไล่เลียหาง อยู่ภายใต้อำนาจเงิน เดินหลงทาง เกิดบาดหมางร้างใจกัน นั้นเพราะเงิน อันความโลภละโมบจิตฤทธิ์ความอยากจะมาพรากลากชีวีหนีเหาะเหินเพชฌฆาตที่ไร้เงาเข้าเชื้อเชิญ หมดทางเดินยับเยินแพ้ แก่ความดี